กองตั้งกองทัพแล้วครับ นาวาเตรียมปืนใหญ่ยัง โอ้โห เขากำลังจะยิงปืนใหญ่กัน โอ้โห ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาแล้วครับ พ่อเล็งปืนมาที่แม่เลยแหละ โอ้โห โอ้โห เอาโห ยิงเข้าช่องนี้ไหมเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห ดาวีโดนแม่เลย เดิน เดินมา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ นี่นะครับเขาตั้งทัพกันอยู่ตรงนี้ โอ้โห สนุกเลยครับ สนุก บีบี
ไม่รอด
โอ้โห บียิง โอ้โห ครับ นี่เข้าเป้าไปแล้วครับ โอ้โห เข้าเป้า โอ้
ถ้าเกิดยิงถูกนี่มันจะเปลี่ยน
โอ้บีบียิงปิ้วเลยเหรอ โอ้พี่นาวีครับ ตั้งใจยิงใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นกันนะ โอ้โห มาอีกโซนหนึ่งครับ โอ้โห พ่อบอกว่าโซนใยแมงมุม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างบนสูงสุด <laughs> เออ <laughs> โอ้โหบีบีขึ้นมาลายไปแล้ว โอ้ลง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 
ใครจะฝ่าด่านนี้เชิญ ใครจะฝ่าด่านนี้
บีมาแล้วครับ บีมาแล้วครับ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นโซนข้างบนสูงสุดเลยนะครับ มาแล้วครับ พร้อมแล้ว ว้าว นาวา โอ้ บี มีพี่ๆคอยดูแลด้วยนะครับ นี่แล้วครับ พี่นาวีพร้อมแล้วครับ โอ้ โอ้ ว้าว สนุกไหม เอาดิ ไปได้อีกรอบครับ ไปได้เลย พี่นาวีติดใจแล้วหนึ่ง พี่นาวีขึ้นรอแล้วหนึ่ง บีมานี่ลูก บี บีครับ ว้าว โอ้ Navee Nava จับ นาวีจับน้องไว้นะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วครับ ทางนู้น ด่านต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ ข้ามสะพานแขวนผีเสื้อพี่แกล้งน้องแล้วหนึ่ง พี่แกล้งน้องแล้วหนึ่ง
เขย่าแล้วพี่เขย่าให้น้องตก
มาแล้วครับพี่ผีมาแล้วครับ บีรอก่อนครับ ประมาณนั้นสไลเดอร์ครับพี่นวีลงไปแล้ว
เดี๋ยวรอพ่อ
นี่
แม่มันติด
<laughs> มันติด อันนี้ไว้เพื่อเด็กนะคะมันก็เลยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ โอ้พี่นวีเล็งปืนใหญ่มาแล้วครับ โอ้โหเล็งมาหาแม่เลย <laughs> ยิงมาแล้ว โอ้มีปืนใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห ถ้าเราเติมลูกบอลไปตรงนั้นมันก็จะเข้าไปข้างบน แล้วก็เทลงมาโอ้โห เด็กๆชอบมากครับ สวนสนุกบุรีรัมย์ครับ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เชิญมาเล่นได้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์สำหรับ เด็กแต่ผู้ปกครอง ควรดูแลเด็กใกล้ๆนะครับโอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับนาวานาวีไปแล้วครับ นี่ ไปแล้ว นี่นะครับ สนุกกว่าลูกครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่มีเสียงดนตรี ตรงนี้คุณหมออุ้ยคุณหมอฉีดตูดเบบี โอ้คุณหมอฉีดตูดเบบีเลยเหรอ โอ้โหเป็นคุณหมอแล้วครับนี่คุณหมอคุณหมอน้อย โอ้พ่อครัวน้อยหรือเปล่าตรงนี้เป็นที่ ทำอาหารนะครับ ล้างมือด้วย โอ้พี่ไปสำรวจฝั่งนู้นแล้วนะมา ไปแล้วครับโซนใหม่ โอ้ โอ้โห กระโดดเลยใช่ไหมเนี่ย
เกินอ่ะ แม่
นี่นะคะมันเป็นสไลเดอร์ไฟที่แบบสไลด์ลงมาแล้วใช่ไหมโอ้แต่มันชันมาก มันชันกลัวจะเจ็บหลัง นี่
เล่นได้แต่ต้องเป็น
ไปแล้วครับพ่ออุ้มไปแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ ระวังศีรษะ เดี๋ยวนะ มันเป็นทางแบบนี้เลยเหรอโอ้โห
ได้ไหมนี่
งงๆนะครับ ว้าว วิว
ไม่อยากลงเร็วกลัวลูกเจ็บ เร็วเร็วเร็ว พี่เจ็บไหม
อุ้ยไปตรงไหน
สไลเดอร์อุโมงค์ไม่น่าเล่นเด็กน้อยกลัวเด็กน้อยกลัว
ใช่
นี่สไลเดอร์อุโมงค์สั้นๆอันเนี้ยเล่น
เฮ้ย ผาดโผนหน่อยนะครับ นี่เป็นโซนที่เด็กโตมากๆแล้วหรือผู้ใหญ่เล่นได้ ไปนู้นแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหอีกโซนหนึ่งนะครับ หลายโซนมากเลยนะเนี่ยต้องมาลองเล่นนะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับ เป็น แทมโพลีนหรือเปล่า เป็นโซนแทมโพลีนนะครับ น่าเล่นมาก โอ้ สนุกเลยครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีของเล่น เยอะแยะเลย <laughs> สนุกเลยครับพ่อสนุกเลย <laughs>
นาวาโอ้ย นาวา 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 แม่นาวา นาวานั่งเต่ายักษ์ ไอแล้ว เริ่มเหนื่อย
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
ตรงนี้มีเสียงเพลงด้วย ส่วนตรงนี้เป็นอุโมงค์ไฟครับ พี่นวีอันนี้อุโมงค์ไฟ เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ ไปแล้วครับ โห อุโมงค์ไฟพี่นวีมาแล้ว สไลด์เลยเฮ้ย นี่นะครับ สไลเดอร์ไฟ โอ้โห พี่นวีกำลังจะลงมาแล้ว ปิ้ว
ลุกไปได้ไหมนี่
มา
ได้ไหม
มา ว้าว
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นาวาทำได้อะ ไว้
มาแล้วครับ อุโมงค์ไฟมาแล้วครับ
กอดอกกอดอกเออ
นี่ ลงมา ขยับแต่ตูดไม่ลง <laughs> มา
เฮ้ยทำไมถ่ายรูปตัวนี้น่าจะหล่อเลยนะ อย่าผลักน้องนะเออเก่งมากพี่เก่งมากน้องก็เก่ง
มาเลย
เออ
<laughs>
เอ้ยไปเอา
มาแล้วครับ โอ้
เจ็บไหมเจ็บไหม
ใส่ safety แล้วครับ นี่ ไปแล้วครับ ก็จะมีพี่ พนักงานคอยดูแลนะคะ